สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ก็อยู่รายการ m.a.g familytv เช่นเดิมฮะ
อาจจะผิดต่อพวกนาย
วันนี้ เราจะมา
แต่ถึงจะมีพ่อแม่ก็เหมือนกันเปียบ
เล่น มอดกันนะ
พ่อแม่ของซาโบ ไม่จำเป็น ว่าพ่อลูกจะต้องสนิทกันทุกคู่ซะหน่อย
โอเค ก่อนอื่นเราต้องเปิด
ฉันเข้าใจว่านายคงอยากจะถามหาว่าเรื่องโรเจอร์
มอด เจ้าตัว
แต่ยังไงก็ห้ามเด็ดขาดเข้าใจนะ เข้าใจแล้ว อะแล้วก็นาคุริด้วย
ได้สิฉันเข้าใจ ว่าแต่เด็กคนนั้นเป็นลูกชายของโรเจอร์หรือนี่
อยู่นั่นเอง
เนี่ย โอเค
ห้ามทำตัวผิดไปจากปกติอย่างเด็ดขาดนะ
เปิดไว้
ห้ามเอ่ยถึงโรเจอร์
ไม่ใช่พวกกันหน้าวางใจเถอะ
อะไรกันเอสกลับมาก่อนหรอกเหรอเนี่ย
อะไรกันเอส โรเจอร์คือพ่อของเอสหรอกเหรอเนี่ยฮะ
ฮะเย้ ดันพูดออกมาซะงั้น เฮ้ยเจ้าบ้าลูฟี่
โอเคอะ
ขนาดฉันกับพวกนายจนปากฉันจะฉีกแล้วนะ ลูฟี่ นายได้ยินมาจากใคร คือ
ก็จากซาโบะอะ นี่เอสโรเจอร์เนี่ยเป็นคนแบบไหนเหรอ
หยุดนะ ได้ฟังว่างไหมเจ้าบ้าฉันบอกให้นายทำตัวเหมือนปกติยังไงเล่า
อะไรเรา ฉันทำตัวเหมือนปกติสุดๆแล้วไม่เห็นหรอกโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บ
อย่ามาพูดชื่อนั้นต่อหน้าฉันอีกเป็นครั้งที่สองนะ
อยู่ไหนเนี่ย
ปูด ไงอยู่ๆทำงี้เนี่ยขี้เหนียวไปได้บอกมาเถอะนะ
อยู่ๆอย่ามาเขกหัวคนอื่นโดยไม่ถามเหตุผลสิ
หนวกหู แค่นี้ก็เล่าไปได้
ชนะมอสมันชื่ออะไร
ได้แล้วเป็นพี่น้องกันยังจะต้องปิดบังอะไรอีกอะ
หนวกหูไปมันเกี่ยวอะไรกับพี่น้องโรเจอร์โรเจอร์โรเจอร์พ่อของเอสคือราชาโจรสลัด
เงียบเลยอย่าไปยั่วโมโหเขา
เดี๋ยวนะฮะ
สาเหตุก็เพราะนายทำตัวปากมากนี่แหละ
โอ้ยว่าไงนะโอ้ยทำอะไรของนายเนี่ย
ขอตัดขาด ความเป็นพี่น้องกับพวกนายแค่นี้
นั่นมัน
นั่นมัน
คำพูดของฉันนะ
คำพูดของฉันต่างหาก
ถ้างั้นฝากจัดการด้วยนะ ได้ จะพลิกแผ่นดินหาให้เลย
โอเคฮะ
ตามที่ได้ยินนั่นแหละ จะรีบจัดการเดี๋ยวนี้ล่ะครับ เออ แต่ถ้าหาเจอแล้ว อย่าเพิ่งลงมือเลย ไม่เข้าใจงั้นเหรอ ต้องสร้างบุญคุณมันถึงจะจ่ายให้แพงๆยิ่งปล่อยให้ร้อนใจมาก ราคามันก็จะยิ่งสูงไงล่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวหาให้แป๊บนึง
อย่างนี้นี่เอง
ขอปิดแบบนี้ก่อนมันหายาก
จนกว่าจะถึงเวลา ไปส่องดูเงียบๆไปก็พอ
มีกำหนดการว่าจะมาตอนฤดูใบไม้ผลิเหรอ โดกุระมากุระ โกอาเนี่ยมันที่ไหนกันน่ะ จะภูเขาของโกคูเทอร์มินอลหรือหมู่บ้านภูชา ก็อยู่ในอาณาจักรโกอาทั้งนั้นแหละครับ
งั้นสินะ
แหมแหมหัวหน้า วันนี้อ่านหนังสือพิมพ์ซะด้วย สงสัยน้ำจะท่วมหลังเป็ดนะครับเนี่ย
โอเค
โอ้ยเจ็บ จะมีแขกมาอาณาจักรนี้เหรอ
นี่นะ
ทำไมถึงต้องลงข่าวใหญ่โตด้วย
มันจะเป็นแท่งเจ้านี่
โตโตซะไม่มี ใหญ่โตมากหรือไง เจ้ามังกรฟ้าอะไรเนี่ย
วันนี้โกเรมศึกโกเรมเดือดนะฮะ โกเรมปะทะกาเลมนะฮะ โอเค ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนะฮะถามว่ามันจะสู้กันยังไงมาดูเล่ากันนะฮะโอเค ปึ๊บ ปึ๊บนะ
วันพีซตอนต่อไป
ไฟกันเลย
สิงกับเสือยักษ์ใครกันที่จะได้เป็นกัปตัน
เดี๋ยว
ฉันต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้นะ
แป๊บนึงนะ ตีมันทีหนึ่งก่อนฮะเพราะว่ามันจะได้เสมอกันฮะ อ๋อ ขนาดตีตัวนี้ให้เลือดเท่ากันแล้วเนี่ย โอเคฮะฝ่ายชนะคือ โกเลมตัวนี้นะ ตาต่อไปฮะ โอ้
สวัสดีครับ เมื่อวานผมอธิบายคำว่าแฟนในภาษาไทยที่แปลว่า
ข้ามมันก่อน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 
คู่รักซึ่ง ไม่สามารถแปลตรงตัวจากภาษาอังกฤษได้
ฆ่าเออมา
ดังนั้นเราจะใช้อะไรแทนครับ Hi Tim, this is my girlfriend โอ้โห น้องโป้งหักหลังทิมแน่ๆ ถ้าเรายังไม่ได้หมั้น ยังไม่ได้แต่งงาน เป็นแฟนเฉยๆ ใช้ girlfriend สำหรับแฟนสาว และ boyfriend แฟนหนุ่ม แต่ถ้าหมั้นแล้วใช้อีกคำหนึ่งครับ Hi Tim, this is my fiance Pang. คำนี้ภาษาอังกฤษขอยืมจากภาษาฝรั่งเศสครับ fiancé ที่จริงแล้ว
ปึ๊บ ปึ๊บ
fiancé คือคู่หมั้นชาย fiancé โดยมี e สองตัวตอนท้ายออกเสียงเหมือนกัน แต่ความหมายคือคู่หมั้นสาว แต่ฝรั่งเองสับสนเรื่องนี้ครับ ผมว่า fiancé ใช้ได้ทั้งคู่ปัจจุบันนี้ครับ พอแต่งงานแล้วจะเรียกว่าอย่างไรครับ Hi Tim, this is my wife Pang, and I'm her husband. Wife คือภรรยา husband คือสามี แล้วพอโป้งกับแป้งเริ่มทะเลาะกัน แยกทางกัน เขาจะเรียกซึ่งกันและกันว่าอย่างไร
โหกวาดเรียบเลย
มีสองวิธีครับ พรุ่งนี้จะกลับมาอธิบาย และอย่าลืมว่าภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวครับสวัสดีครับ
นะ ฆ่ามันก่อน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 ฆ่า เร็วเร็วเร็ว ตายไปเลย โอ้ ไปซะโกเลม ตอนนี้นะโกเลมหลายๆตัวปะทะโกเลมหนึ่งตัว นะ เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บ เจ็บ เจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บ โกเลม ฟึบ ฟึบฟึบฟึบ ศึก โกเลมเดือดโกเลม เดือด อับ ตายโทษฮะ <laughs> มือลั่น สองตัวนี้ อ้าว ผู้ชนะเจ้าตัวนี้ โอเคขอจบคลิปแล้วนี้สำหรับสังเวียนนะครับ ไปจุ๊บจุ๊บจุ๊บ ปึ๊บ